แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว ฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร
หนูปี นั่งลง นั่งลงข้างป้าเจียนี่แหละ
คะ
ต่อแต่นี้ไป ป้าอยากจะให้หนูปี ทานอาหารพร้อมกับป้า
แต่คุณหญิงป้าคะ นางปีน่ะเป็นแค่คนรับใช้นะคะ คือน้ำมาร่วมโต๊ะกับเจ้านายน่ะ มันจะลามปามเป็นขี้กลากเอานะคะ
แต่ป้าอยากให้หนูปีนั่งทานพร้อมกับป้า ถ้าหากหนูวิรังเกียจ ไม่อยากจะร่วมวงกับคนรับใช้ หนูวิจะไปหาที่ทานที่ไหนก็ได้ป้าก็ไม่ว่าหรอกนะ
นี่คุณหญิงป้าไล่วีเหรอคะ
วิไม่เอานะวิ คุณแม่ครับ วิเขาไม่มีปัญหาหรอกนะครับ เรามาทานข้าวดีกว่า อย่ามัวเถียงเรื่องคนรับใช้อยู่เลย
แม่อาจ ไปเอาช้อนกับจานมาให้คุณปิยฉัตรหน่อย
ค่ะ หนูปี มาสิลูกมา มานั่งเร็ว ป้าหิวแล้วเร็วๆเข้าลูก
มาสิ
คุณมาหาใครคะ
เธอรับโทรศัพท์ของฉันใช่ไหม
คุณ
ฉันต้องหาคุณวิต้องหลายคนเลยนะ กี่ครั้งกี่คนเนี่ยเธอบอกว่าเขาไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ หมายความว่าไงฮะ
คุณวิยดาไม่อยู่จริงๆค่ะ
ไปไหน
บอกไม่ได้ค่ะ
ฉันถามว่าเขาไปไหนไง
คุณวิสั่งเอาไว้อะค่ะว่าไม่ให้บอกคุณจริงๆอะค่ะ
ระวังตัวให้นะ ฉันจะตบสั่งสอนแกยิ่งทาสไอ้
ไม่อยากรู้ว่าคุณเขตชัยเนี่ยรู้จักกับเยวิลูกสาวผม
ไม่ใช่แค่รู้จักนะครับท่าน ระหว่างผมกับคุณวิยดาเนี่ย เรียกได้ว่า สนิทสนมกันเลยทีเดียวครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ แต่แปลกนะฉันไม่เคยเห็นลูกวิไปไหนมาไหนกับคุณเลยสักครั้งหนึ่ง
คุณนายครับ ผมกับคุณวิยดานะฮะ พบปะสังสรรค์กันบ่อย เพียงแต่ว่าคุณท่านกับคุณนาย ไม่รู้ก็เท่านั้นเอง
แต่ตอนนี้เยวิเขามาอยู่บ้านหรอกนะ เมื่อไหร่จะกลับก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาไปกรุงเทพ ไปเยี่ยมว่าที่คู่มั่นเขา
คู่มั่นนะฮะ นี่หมายความว่าคุณวิยดามีคู่มั่นเหรอครับเนี่ย
ใช่เขามั่นหมายกันมาตั้งแต่เด็ก ตามนไทยอ่ะเขาเพียบพร้อมทั้งชาติตระกูลแล้วก็การศึกษา แล้วตอนนี้เขาก็เรียนจบกลับมาจากต่างประเทศลูกวิก็เลยลงไปเยี่ยม ไม่แน่นะเขาอาจจะแต่งงานเป็นคุณนายอยู่ที่มหัทเวศ แล้วก็ไม่กลับมาที่เชียงใหม่อีกเลยก็เป็นไปได้
มีที่หมายใหม่แล้วสินะนางตัวดี ถึงได้กล้าทิ้งผัว นึกหรือว่าฉันจะปล่อยให้แกหนีรอดไปได้ง่ายๆนางวิยดา